สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kunlachat Tarot นะคะ ก็พบกับป้าแดงเหมือนเดิม วันนี้มาดึกๆมาค่ำๆเนาะ จะได้ยินเสียงกบเสียงอะไรร้องหน่อยหลังฝนตกนะคะ วันนี้จะมาทำ topic เขาจะ ทำอะไรต่อ ในความสัมพันธ์นี้ นะ หัวข้อนี้นะเหมาะกับ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์แล้วนะ ต้องเป็นคนที่ เหมือน ต้องรู้จักกันน่ะ ต้องรู้จักกันก่อนหรือจะแอบชอบก็ได้นะ แต่ว่าก็ต้องรู้จักกัน ก็ต้องมีการคุยกันบ้าง เจอกันบ้าง มีปฏิสัมพันธ์กันน่ะนะคะ แอบรักแอบชอบ แอบรักแอบชอบได้ แล้วก็สามีภรรยา หรือว่าเพิ่งคบกัน อะไรอย่างเงี้ยนะ หรือว่ากำลังงอนแง่น ก็ได้นะคะ แต่วันนี้จะมาพิบสั้นๆ มาให้จะมีให้เลือก2กอง นะคะ2กอง ก็เข้าเรื่องเลย วันนี้ไม่วนเบิร์นะ มี2กองมีให้เลือก เป็นไพ่ อันนี้ นี่กองที่1นะคะ แล้วก็นี่คือกองที่2นะจ๊ะ อ่ะ เลือก ถ้าใครเลือกไม่ทันก็ กดหยุดกดพอสไปก่อนนะคะ แล้วก็นึกถึงหน้า คนคนนั้นก่อนนะจ๊ะ วันนี้มีให้เลือก2กอง นี่กองที่1นี่กองที่2จะขอไปทำกองที่1ก่อนแล้วนะ จ้าสำหรับคนที่เลือกกองที่1นะคะ เดี๋ยวมาดูเลยนะ ว่า เขาจะทำอย่างไรต่อในความสัมพันธ์นี้กับคุณนะคะ ก็ ขอดูหน่อยค่ะ ของคนกรุ๊ปที่1นะ คนคนนั้นของกรุ๊ปที่1เขาจะทำอย่างไรต่อในความสัมพันธ์นี้คะ ให้หล่นออกมาเลยนะ อ่ะโอ้ เดี๋ยวนะ แปดดาบอันนี้จะหล่นก็ สำหรับกองที่1นะคะ ก็เหมือนความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ก็คลุมเครือเนาะว่า ดูแล้วว่าเขาจะรักหรือจะเลิกหรือเปล่า นะ ดูเหมือนปัญหาความสัมพันธ์ก็จะเยอะ ปัญหาความสัมพันธ์ก็จะเยอะ มีอยู่2ประเด็นว่าเขาจะรัก หรือจะเลิก อยู่ในประเด็นที่ว่า1คุณเพิ่งคบกันก็ได้ว่าเขาจะไปต่อหรือว่าจะยังไงนะ แต่ถ้าเกิดดูไพ่อะ ได้ King of Swords นะคะ เป็นหัวกลับนะ แล้วก็ได้ไพ่5เหรียญ 5เหรียญ น่าจะเกี่ยวกับความต่างกันเรื่องฐานะทางการเงินน่ะ น่าจะเกี่ยวกัน คุณหรือเขาอะ น่าจะฐานะต่างกัน แล้วทำให้มีเหตุ ให้ต้อง เหมือนต้อง คือดูเหมือนความสัมพันธ์งอนแง่นเพราะเรื่องเงิน เพราะว่าด้วยความที่ฐานะต่างกัน แล้วเขาก็เลยดูนิ่งๆไปนะ แต่ว่า ถ้า topic อะถามว่าเขาจะทำอย่างไรกับความสัมพันธ์นี้ต่อ ก็คือจากที่เขานิ่งๆ แล้วเขาหยุดคิดเรื่องเงินอะ 2ใบนี้นะคะ เขาจะไม่นิ่งแล้ว นะ เขาจะไม่นิ่งแล้ว เขาก็จะแสดงออกเยอะขึ้น เพราะว่าเขาก็ตัดสินใจแล้ว นะ เพราะว่า เรื่องเงินด้วย ถ้าดูในเนี้ย เนี่ย ซึ่งตัวเขาก็ ดูเจ็บปวด ดูลังเลเนาะ แล้วดูแล้วว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยน่าจะ มีคนของอีกฝ่ายหนึ่งด้วย ไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องเงินอย่างเดียวนะ ในนี้คือมันบอกออกมาเลยว่าเขาจะจบความสัมพันธ์กับอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ แล้วเขาเลือกแล้วเขาตัดแล้ว ตัดสินใจแล้ว นะ ที่จะเลือกคุณด้วย ไพ่มันออกมาเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ เนี่ยเขาอยากที่จะเขาจะจบ กับอีกฝั่งหนึ่ง นะ ในนี้ไม่ได้บอกว่าคุณมาก่อนหรือมาทีหลังหรืออะไรนะ มันไม่ได้ลงลึกขนาดนั้น แต่ถ้าถามว่าเกี่ยวกับเรื่องเงินก็เกี่ยว เขาอาจจะตัดสินใจเลือก ที่มาอยู่กับคุณ คือถ้าเขาเลือกคุณอะเหมือนเขาจะบอกว่าถ้าเขาเลือกคุณอะเขาจะจน เหมือนเขาจะจนลง หรือว่าเขาจะเหมือนแบบ เงินเขาจะน้อยลง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเนี่ยเขาก็จะมาสร้างใหม่กับคุณมันเป็น8วอนนะคะ8ไม้เท้าอ่ะ อัพไรท์นะ แล้วก็ไพ่ถ้วย ซึ่งเป็นคิงถือถ้วย เหตุผลที่เขา เลือกคุณอ่ะ เพราะว่าความรักเลย แล้วเขามั่นใจแล้ว ตอนนี้เขาไม่ลังเลไม่โลเลอีกต่อไปแล้วว่า เขาเลือกคุณแล้ว เขาก็ตั้งใจแล้วที่จะมาสร้างนับหนึ่งใหม่กับคุณแล้วคิดว่าอยู่กับคุณอ่ะ มันไปได้ด้วยความสัมพันธ์ด้วยการที่จะสร้างสิ่งของ หรือสิ่งต่างๆในอนาคตด้วยกันอ่ะ นะเนี่ยต่อให้เขาจะเหนื่อยแค่ไหนหรืออะไรยังไงอ่ะเขาก็ พร้อมที่จะทำอ่ะ นะคะ เห็นไหม ต่อให้เหนื่อยหรือว่าอะไรยังไงก็แล้วแต่เขาก็อยากให้คุณแบบ ยังดูดีดูสวยเห็นไหม เนี่ย สรุปเลยนะว่า จากไพ่ทาโร่นะ ก็คือหนึ่ง เหมือนคนเข้ามาเหมือนลังเลว่าจะยังไงทีแรก นะว่าจะเลือกคุณด้วยไหม ว่าจะสานต่อความสัมพันธ์ไหม นะคะ ก็สรุปว่าเขาก็สานต่อความสัมพันธ์กับคุณแน่นอน แล้วเขาจะตัดความสัมพันธ์ toxic ของเขาอะไม่ว่ากับใครก็แล้วแต่นะเนี่ย ก็คือแบบปิดตายไปเลย10ดาบซึ่งปัญหามันคงสุดแล้วแหละ เสร็จแล้วก็เนี่ย10ดาบกับ1ดาบมันก็เกินนะ เขาเลือกที่จะตัดความสัมพันธ์เก่าๆที่มัน toxic ของเขาอะนะ แล้วก็มาเริ่มสานความสัมพันธ์กับคุณโดยที่ไม่ลังเลเลย นะ แล้วก็ มาเดี๋ยวมาดูให้ว่าความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงต่อไปนะ จากไพ่ Angel นะคะ ความสัมพันธ์ของกลุ่มที่1ขอคำแนะนำหน่อย เป็นยังไง ไม่หล่น ขอหนึ่งใบ หล่นมา3เลย3ก็3นะจ๊ะ ใบแรกขึ้น Unrequited Love นะ เป็นเหมือนความสัมพันธ์ที่ทีแรกอะน่าจะเหมือนผิดที่ผิดเวลา แล้วก็ Playfulness นะหัวกลับ แล้วก็อีกใบหนึ่ง New Love นะคะ ก็เขามาเริ่มกับคุณนี่แหละ ซึ่งที่ก่อนหน้านี้ ดูก็ น่าจะเป็นรักที่ผิดที่ผิดเวลามากกว่าแล้วก่อนหน้านี้ถ้าเขาดูเหมือนมาเล่นๆกับคุณอ่ะเขาจะไม่เล่นๆแล้วนะ ถ้าคนที่ถามอ่ะ ดูเหมือนแบบเจ้าชู้เพลย์บอยหรืออะไรเนี่ยค่ะ เพราะว่าเขาจะทำให้มันเป็นความรักครั้งใหม่ของเขาแล้วอะเนี่ย นะจากอะไรที่มันไม่ถูกต้องผิดที่ผิดเวลาเขาก็จะทำให้เป็นเหมือนความรักครั้งใหม่ นะเขาก็จะหยุดเพลย์บอยแล้วล่ะถ้าเขาบอกคุณได้นะ หยุด กับความสัมพันธ์ที่ toxic ของเขาแหละเพราะว่าดูก็น่าจะความสัมพันธ์ ที่ซ้อนๆอยู่กับคุณหรือว่าความสัมพันธ์เก่าอ่ะ มันสุดแล้วมันจบแล้วนะมันมาถึงทางตันไปแล้วอ่ะ คุณก็ สบายใจได้เปาะหนึ่งว่า เขาอะ มาด้วยความรักด้วยเพราะว่ามีไพ่ถ้วยนะเป็น King of Cup เขารักเขาเอ็นดูคุณอะ ที่แน่ๆ เขาพร้อมที่จะสู้แล้วก็ลุยพร้อมที่จะทำให้มันเป็นความรัก ใหม่ๆ เข้ามานะจ๊ะเยียวยาหัวใจที่พังๆแล้วเขาก็ดูว่าคุณน่ารักคุณพร้อมที่จะดูแล take care เขาอะนี่เห็นไหมเหมือนเขาเหนื่อยเขาอะไรเนี่ยแล้วมีคุณอยู่ข้างหลัง นะเหมือนคุณแบบเยียวยาหัวใจให้เขาด้วย เขาก็เลยจบความสัมพันธ์เก่าเพื่อที่จะมาลุยไปกับคุณสานต่อใช้คำว่าสานต่อความสัมพันธ์ดีกว่าจะใช้คำว่าเริ่มเพราะว่า8วอนเลยนะ มันคือความรักเพียวๆเลย นะ สบายใจได้แล้วมาดูข้อความนิดนึง ว่ายังไงต่อ นะคะบอกอะไรคุณได้มั่ง เห็นไหมเขาอยากโสด เป็นความสัมพันธ์ผิดที่ผิดเวลาจริงๆนั่นแหละ นะ ตรงกับ Unrequited Love นะ ตรงกัน มาดูค่ะ ขออีกสัก3ใบ4ใบ อ้าว ไม่รู้ เริ่มต้นใหม่ เห็นไหมคุณน่ารัก คุณน่ารักคุณน่าทนุถนอม อย่างที่บอกไปนะคะ แล้วก็พอดี คุณทำให้เขามีความมั่นใจน่ะดวงตาคุณน่ะมันมีความมั่นใจมีความมั่นใจที่จะสานต่อแล้วคือเขาก็จะไม่เจ็บเนาะ เนี่ย ถ้าเกิดเขาเงียบไปก่อนตอนนี้ที่เขาเงียบไปเขาขอไปเคลียร์ปัญหาก่อนเคลียร์ปัญหาจบเขากลับมาหาคุณแน่นอนแล้วมาสานต่อความสัมพันธ์กับคุณแน่นอน แล้วก็ถ้าเกิดความสัมพันธ์กับคุณที่มันคลุมเครือนะที่มันดูไม่ค่อยจะสดใสไม่ค่อยจะ ที่มันดู toxic เหมือนกันแต่คงไม่เท่ากับคนปัจจุบันของเขาอะนะ ก็ เนี่ยค่ะขอไปเคลียร์ขอไปจบให้เรียบร้อยก่อนแล้วเขากลับมาหาคุณแน่นอนเดี๋ยวเขาต้อง แต่ดูแล้วตามไพ่ เขาน่าจะมาบอกคุณก่อนได้แหละ ไม่น่าจะเงียบไปขนาดนั้นหรอกเขาน่าจะมาบอกคุณก่อน เดี๋ยวก็ทักมาถ้าเกิดเป็น ในไลน์ที่เงียบกริบไปอะไรอย่างเงี้ยหรือหายไปไม่ติดต่อทักไปแล้วไม่ตอบอะไรอย่างเงี้ยนะดูนิ่งๆเฉยๆไป คุณสบายใจได้เลย เดี๋ยวเขาก็กลับมาสานต่อความสัมพันธ์กับคุณ แน่นอน ไปกันอีกยาวค่ะ8 Wands แล้วก็มีไพ่คิงถือถ้วย มันคือความรักอะนะ มันเป็นความรักดีๆ เป็นความรักที่บริสุทธิ์เขารักคุณจริงๆ เขาอาจจะดูเหมือน playboy playgirl นะก่อนหน้านี้นะ แต่เขาจะหยุดเขาจะจบ แล้วก็จะมาทำให้ชัดเจนกับคุณนี่แหละ นะจ๊ะ ก็สรุปว่า เขาจะทำอย่างไรกับความสัมพันธ์กับคุณนะ ต่อไปนะ หมายถึงว่าเขาจะชัดเจนกับคุณมากขึ้น เขาจะมาสานต่อความสัมพันธ์ แล้วก็จะมาร่วมเดินเคียงข้างคุณนี่แหละ สร้างฐานะกันต่อไป หรือว่าจะสร้างความรักให้มันไปในทิศทางไหนก็เดี๋ยวก็ว่ากันนะ วันนี้เราดูสั้นๆนะคะ ตอบแล้วนะจ๊ะ คนกองที่หนึ่งโอ้ย ใจเย็นๆค่ะ อยู่เฉยๆ อยู่นิ่งๆนะคะ รอประเดี๋ยวก็อะไรๆก็ดีขึ้นเองนะคะ คู่กันแล้วไม่แคล้วกัน นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่2นะคะ ก็มาดูกันค่ะว่า คนที่เลือก กองนี้ของคุณน่ะ เขาจะทำอย่างไรในความสัมพันธ์นี้กับคุณเนาะ วันนี้จะมาแบบ ไวๆควิกๆนิดนึง สั้นๆ2กองนะคะ เข้าประเด็นเลยนะว่า เขาจะ ทำยังไงกับคุณแน่ ขึ้นมาแหละ เป็นความสัมพันธ์ แบบเพื่อนหรือเปล่า3ถ้วย ดูค่ะ ปิดหลายบอกหน่อย เป็นความสัมพันธ์ในที่ทำงานเนาะ คุณสวยอ่ะเขาแอบดูคุณอ่ะที่ทำงาน เวลาคุณเผลอๆอยู่ที่ทำงานเดียวกัน เป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกันอยู่กลุ่มเดียวกันอยู่ก๊วนเดียวกันได้ทั้งนั้นเลย friend zone หรือเปล่า แอบรักแอบชอบหรือเปล่า Friend zone แน่นอนเลยอ่ะขออีกใบนะคะ Seven of Wands อยู่ในแนวว่าเพื่อนก๊วนเดียวกันกลุ่มเดียวกันหรือในสถานที่ทำงานเดียวกันแอบรักแอบชอบกันแน่นอนนะคะกลุ่มเนี้ยนะขึ้นนี่ขึ้นอย่างนี้ Three of Cups แล้วก็ Eight of Pentacle นะคะเนี่ย ความสัมพันธ์นี้ เขาแอบดูคุณในที่ทำงานเนาะถ้าจะถามว่าเป็นยังไงต่อไปดูแล้วเขาไม่กล้านะเขาชอบคุณด้วยแต่เขาไม่กล้า ถ้าพัฒนาก็พัฒนาช้าๆนะคะเพราะว่าเนี่ยเขาชอบคุณมากเลยอะคุณดูดี นะแล้วก็เนี่ยไพ่ Strength ขึ้นแล้วก็มีไพ่ Two of Swords นะคะแต่ว่ามันคือหัวกลับไงหัวกลับทั้งสองเลย แอบรักแอบชอบคุณ เขาไม่แสดงออกอ่ะ คุณก็แอบชอบเขาเขาก็แอบชอบคุณอะไรประมาณนั้น ใจตรงกันแหละ ใจตรงกันเนาะ เนี่ย สองถ้วย แต่เป็น reverse เขาก็ไม่กล้าแสดงออกกับคุณ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามี เนี่ย Seven of Swords เนี่ย คือคุณดู no สน no care คุณดูเหมือน เจอเขาต่อหน้าคุณก็ทำไม่รู้ไม่ชี้อ่ะเหมือนไม่รู้ไม่ชี้อ่ะเนาะ เหมือนไม่รู้ว่าเขาก็ชอบคุณเหมือนกัน เนี่ย เขาก็เลยเหมือนไม่กล้า ถ้าถามว่าเขาจะแสดงออกอะไรไหมเขาก็ไม่น่าจะแสดงออกอะไรกับคุณเท่าไหร่ ถ้าความสัมพันธ์มันเป็นอย่างนี้ก็คงจะอยู่อย่างนี้แหละ แต่ถ้าเกิดถามว่า ความสัมพันธ์จะเป็นยังไง ก็น่าจะเป็นเพื่อนกันอย่างนี้แหละนะคะ เดี๋ยวดูเพิ่มให้ดีกว่ากองที่สอง ว่าเขาจะขยับ ความสัมพันธ์ไหมเพราะในเนี้ยดูในเนี้ยเขาชอบคุณ เดี๋ยวพิเศษให้นะคะ นิดนึงเขาจะขยับความสัมพันธ์ไหม แต่เจ็ด Wands ดูเขาก็จะพยายามนะ เหมือนเขาอยากจะพยายามแต่คุณดูไม่สนไง คุณดูไม่สน ขอสักสองใบเนาะขอสักนิดนึง เขาจะกล้าแสดงออกไหมเขาจะกล้าแสดงออกกว่านี้ไหม Page of Wands น่าจะกล้าแล้วล่ะ เพราะว่า Seven of Wands แล้วก็เป็น Page of Wands นะเขาน่าจะกระตือรือร้นอะไรขึ้นมาบ้างขออีกใบอ่ะ โอ้เขาคิดลึกคิดไกลออกมาเยอะแยะเลย แต่ก็ยังแนวไม่กล้านั่นแหละ นะคะ ยังแนวไม่กล้านั่นแหละ เนี่ยยังชั่งใจอยู่เลย Justice ขึ้น Justice ขึ้น แต่ว่า นี่ไงไพ่ใบอื่นก็ยังขึ้นไพ่แบบคิดมากอะ่ะ มีทั้ง passion กับคุณแล้วก็คิดมาก บางทีก็อยากจะแสดงออก พอแสดงออกก็กลัวคุณจะ เหมือนคนนี้ขี้กลัว ขี้อาย คิดมาก เป็นคนคิดมาก คิดเยอะ คิดจนบางทีไม่กล้าแสดงออกอะไรกับคุณเลยอะนะ แล้วจริงๆในนี้ก็ดูเหมือนกับว่าบุคลิกคุณก็น่าจะดุๆเพราะว่าขึ้นเป็น Strength นะคะ Strength นะ แล้วก็มาไพ่ Justice สำหรับนี้เป็นผู้หญิง คุณน่าจะดุ คุณน่าจะเป็นแนวแบบสายคมๆเข้มๆดุๆพูดอะไรชัดถ้อยชัดคำชัดถ้อยชัดคำชัดเจน มีความคิดเป็นของตัวเองสูง ไม่อยากจะพึ่งใครเขาก็เลย เข้าไม่ถูกอ่ะเขาไม่รู้จะเข้าหาคุณมุมไหนยังไง แต่ถามว่า เขาอยากไปต่อกับคุณนะ มันคือ10ถ้วยนี่ไง เห็นไหมเขาคิดนะ แต่เขาก็กลายเป็นหัวกลับอีก กลัวคุณจะตัดออก กลัวคุณจะไม่สานสัมพันธ์กับเขาด้วยซ้ำไปอ่ะ เขาไม่กล้า เนาะ เดี๋ยวมาดูไพ่คำแนะนำดีกว่า ว่ายังไงต่อ ไพ่คำแนะนำจาก นี่ค่ะ Angel Oracle นะ Romance Angel นะ สับล้างใหม่สักรอบ ดูว่าคุณจะดุอ่ะเขาไม่กล้า แล้วเขาน่าจะเป็นผู้ชายที่ ดีไม่ดีเขาอายุน้อยกว่าคุณหรือเปล่าก็ไม่รู้ ดูเหมือนคุณจะแกร่งๆเข้มแข็ง แต่คุณก็ไม่ได้จะดุมากอะไรขนาดนั้นหรอก แต่เขาไม่กล้า ก็อาจจะรักคุณมากอ่ะ ไม่ใช่อาจจะสีขึ้น10ถ้วยรักมาก อยากจะสร้างครอบครัว อยากจะเดินหน้าไปกับคุณ อยากจะมีลูก มีแผนอยู่ในหัวเยอะแยะเลย แต่ไม่กล้า ไม่กล้าจีบคุณ แต่ถ้าคุณมาดูอ่ะ คุณก็คงสงสัยว่าอีตาเนี่ยชอบฉันไหม หรือว่าคุณอาจจะชอบเขาไปแล้ว หรือรักเขาไปแล้ว นะ ไพ่มันบอกเลยว่ารักชอบ แต่ไม่กล้าจะเข้ามาหาคุณอ่ะคุณอาจจะดูแบบดูมั่นสาวมั่น ชอบแอบดูเวลาคุณเผลอเวลาคุณทำงานอ่ะ คุณดูเป็นสาวดุนะ แต่ก็ดูจะ อ่อนโยนแล้วก็สบายๆชิลๆในเวลาเดียวกันอ่ะ อยู่ด้วยแล้วก็คงจะสบายใจอะไรอย่างเงี้ยนะ ขอดู หน่อยค่ะ 3ใบนะ กรุ๊ปแรก3ใบ นี่ก็3แล้วกันนะ ให้หล่นออกมานะ นะคะ จะหลุด อ่ะ1ใบ ใบแรก Keep an open mind ออกมาก็เป็นหัวกลับ ไม่คุยไม่เปิดเผยความในใจกันละคะ ถ้าเปิดเผยป่านนี้รู้เรื่องแล้วได้แฟนแล้วเนี่ย ได้เป็นแฟนกันแล้วอ้าวเดี๋ยวมา free yourself แกไม่เป็นตัวของตัวเองเลยน่ะ ต่างคนหรือว่าคุณทั้งคู่อ่ะจะไม่ได้เป็นตัวของตัวเองกันเลยอ่ะ แล้วที่คุณไม่ได้คุยกันอ่ะ เพราะว่าเพื่อนอยู่ก็เขินกัน หรือเพื่อนแซวเพื่อนรู้แล้ว หรือเพื่อนลุ้นเนี่ย คุณสองคนอ่ะ หรือเพื่อนเพื่อนเขาก็รู้อยู่แล้วว่าคุณสองคนแอบปิ๊งแอบชอบกันอะไรหรือเปล่าเนี่ยอ่ะหล่นหล่นก็หล่นลูกหล่นลงมาเลย Love yourself first อันนี้ free yourself love yourself first แต่มองว่า free yourself first นะ อันนี้นะ ดูคุณไม่เป็นตัวของตัวเอง หรือว่าเขาอ่ะก็ไม่เป็นตัวของตัวเองกันทั้งคู่ เวลาเจอกันอ่ะ แล้วอยู่ในกลุ่มเพื่อน love yourself first อันเนี้ยคือแบบถ้าดูในนี้นะ จะเห็นกามเทพน้อยเยอะแยะเลย ดูว่าเป็นเพื่อนคุณ แล้วก็ เหมือนลุ้นอะเห็นไหมกามเทพอยู่ตรงนี้เยอะแยะเลย เหมือนเขาอยากให้คุณสองคนอะรักกันเนาะ Love yourself first ถ้าเกิดคุณรักตัวเองอะคุณจะปฏิเสธหัวใจตัวเองทำไมอะป้าแตงมองเป็นอย่างนี้นะ คนสองคนรักกันแต่ไม่แสดงออกมากกว่า เก็บอาการไม่อยู่หรือว่าเคมีคุณน่าจะตรงกันมากจนเพื่อนๆรู้แล้วก็เพื่อนๆก็ลุ้นน่ะ ถ้าคุณรักตัวเอง ควรที่จะเปิดใจกันมากกว่านะคะ Keep an open mind นะมันแค่หัวกลับเอง คุณก็อยากให้มันกลับสิ เปิดใจคุยกันเลยเนาะ แล้วอะไรๆมันก็จะง่ายง่ายขึ้น ความรักมันง่ายเนาะ แล้วยิ่งอยู่ในกลุ่มเดียวกันด้วย โอ้โห ก็จะเป็นอะไรที่ เป็นอะไรที่ เข้าใจกันง่าย เพราะว่าพื้นฐานความรักอะถ้ามาจากเพื่อน ก็น่าจะคบกันมานานแล้ว หรือรู้จักกันมานานแล้ว รู้จักพื้นฐานครอบครัวกันดี การสานต่ออะ มันจะเข้าใจกันง่าย คุยกันง่ายเนาะ การใช้ชีวิตคู่อะมันต้องมีความเป็นเพื่อนกันในกึ่งหนึ่งด้วย มันก็จะทำให้การใช้ชีวิตคู่อะมันรู้สึกเบานะ มันไม่หนัก มันจะสบายๆ แล้วก็ไม่ต้องมาใส่หน้ากากเข้าหากัน เนาะ ลองคิดในแง่บวกๆ ถ้าคุณอาจจะตั้งปณิธานว่าฉันจะไม่เอาเพื่อนมาเป็นแฟนเด็ดขาด หรือว่าอีตาคนนี้ฉันเห็นมาตั้งแต่เล็กยันโตแล้ว ฉันจะไม่ยอมเอาอีตานี่มาเป็นแฟนฉันเด็ดขาด แล้วคุณจะปฏิเสธหัวใจตัวเอง หัวใจตัวเองทำไมอะในเมื่อ ใจมันตรงกันเนาะ เพราะว่าไพ่มันก็ขึ้นอะไพ่ก็ขึ้น ว่าแบบเขาชอบคุณแหละ ถ้าคุณสงสัยว่า ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงอ่ะ เขาจะเริ่มเดินหน้าแล้วนะจากที่เขานิ่งๆจากเขาขี้อายอ่ะเขาจะเริ่มแต่คงจะเป็นไปแบบช้าๆเนาะเดี๋ยวมาดูไพ่5ข้อความนะถ้าเขาบอกอะไรคุณได้ไอ้ที่เขานิ่งเขาไม่ใช่นิ่งสิ เขาไม่กล้าบอกคุณอ่ะ สิ่งที่เขาเก็บไว้ในใจอ่ะ นะ5ข้อความเขาบอกคุณได้เขาจะบอกอะไร คือ เบื่อ เขาก็น่าจะเบื่อความสัมพันธ์แอบรักแอบชอบแล้วไหมเขาน่าจะพัฒนากับคุณแล้วหรือเปล่า คือ อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งมันรักอ้ำอึ้งนะคู่เนี้ยแล้วก็ดีท็อกหัวใจ ดูเหมือนคุณอะ น่าจะ เพิ่งเลิกกับใครมาหรือเปล่าเพราะว่า Strength ก็เป็น reverse เนาะ ดูเหมือนจากคุณเข้มแข็งอะเหมือนอารมณ์ช่วงนี้ที่คุณเข้ามาดูนะตอนนี้นะ เหมือนอารมณ์คุณอะ ไม่คงที่หรือว่าความเข้มแข็งของคุณอะมันเหมือนจะหายไป เนาะ ดีท็อกหัวใจอะเหมือนเขาอยากจะเข้ามาช่วยทำให้หัวใจคุณอะเข้มแข็งขึ้น นะ3ใบพอดี ละเอียดอ่อน ป๋าพร้อมเปย์น่าจะมา offer ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ เนี่ยไม่ต้องห่วงฉัน น่าจะฐานะต่างกันด้วยเป็นเพื่อนในที่ทำงานด้วยแหละเนาะ เขาน่าจะเป็นคนอ่อนโยนคนขี้อายอะแต่ลึกๆแล้วมีความเป็นแมนหรือว่ามีความเข้มแข็ง พอดูล่ะนะคุณอาจจะ ดูคิดว่าเขาไม่ค่อยเป็นคนที่แบบ ใจถึงพึ่งได้หรือเป็นคนที่ มีความเข้มแข็งจนสามารถที่จะปกป้องคุณได้ก็ได้นะคุณอาจจะมองเขาอย่างนั้นเพราะด้วยความที่เป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันหรือว่าอยู่ในที่ทำงานเดียวกันเขาอาจจะเป็นคนแบบนิ่งๆเงียบๆติ๋มๆเนิร์ดๆหรือเปล่าเนาะ แต่คิดว่า เขาอยากจะบอกคุณว่าเขาพร้อมอะพร้อมที่จะไปกับคุณมากกว่าพร้อมที่จะสานต่อความสัมพันธ์ แล้วคุณน่าจะสบายใจกับในความสัมพันธ์นี้ได้เลยเพราะว่าเขาเป็นคนละเอียดนะ อาจจะดูเหมือนแบบ เหมือนหยุมหยิมแต่เขาไม่ได้หยุมหยิมกับคนอื่นแต่เขาเก็บรายละเอียดคุณหมดเลยเพราะเขาชอบแอบดูคุณเวลาคุณทำงานอะไพ่มันขึ้นไพ่มันบอก เวลาคุณทำงานเวลาอยู่ด้วยกันเวลาเจอด้วยกันผู้ชายคนนี้นะหรือผู้หญิงคนนี้นะเก็บรายละเอียดของคุณได้หมดจำทุกรายละเอียดของคุณได้หมดเลย เขาอาจจะดูแบบไม่ใช่ ใช้คำว่าไม่อยู่ในสายตาคุณเลยก็ได้ ก่อนหน้านี้นะ จนแบบเพื่อนๆหรือเขาอาจจะไปบ่นกับเพื่อนๆคุณก็ได้ว่า เขาชอบคุณหรือว่า เขาอาจจะไปทำอะไรที่แบบเพื่อนๆจับได้ว่าอ๋อคนเนี้ยชอบคุณแน่นอน คุณถึงได้มาถามอ่ะน่าจะเป็นแนวๆนี้มากกว่านะแต่ดูแล้วอ่ะเขาพร้อมที่จะไปอยู่ที่คุณจะเปิดใจคุยกันมากกว่า เอาเป็นว่าถ้าคุณรักตัวเองอ่ะ อย่าปฏิเสธหัวใจตัวเองอย่าปิดถ้าคุณเจ็บกับอะไรมาน่ะ ถ้ามีคนที่จะเข้ามาหาคุณแบบในแนวดีๆ ไม่ได้ที่จะมาหลอกคุณอะน่าลอง น่าที่จะลองคบดู หรือใช้คำว่าควรดีกว่าเนาะ ควรที่จะเปิดใจแล้วก็ศึกษากันดู อัพสถานะ เอาง่ายๆว่าตอนเนี้ย เมื่อก่อนอะเขาเป็นเพื่อน เดี๋ยวเขาจะมาเปลี่ยนแปลงสถานะกับคุณแล้วว่า เขาจะเข้ามาเป็นคนที่จีบคุณ เขาจะเดินหน้าจีบคุณมากขึ้น มากกว่านะ แต่ว่าคุณจะ say yes หรือว่า say no กับคนคนนี้ก็ตามใจคุณเลยนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ดูไปลึกถึงขนาดนั้นนะ ก็ตอบตาม topic แล้วนะคะว่าเขาจะทำอย่างไรกับสถานะความสัมพันธ์นี้กับคุณนะคะ ก็เขาจะมาเดินหน้าความสัมพันธ์กับคุณต่อแหละ เขาจะจีบคุณมากขึ้นและจะแสดงออกมากขึ้นนะคะ โอเคค่ะ ยังไงก็ถ้าใครเข้ามาดูก็ ถ้าใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามมานะ ยังไงก็ฝากกดให้ป้าแตงด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของป้าแตงนะคะ ค่ำคืนนี้ก็จากไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ